สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมารีวิวนี่นะคะตอนนี้เกิดจากสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ไฟดับทั่วบ้านทั่วซอยเลยนะครับ
ดูนะครับ
นี่นะครับนี่
ในซอยอะไรครับตอนนี้ครับ
ซอย 41/1 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มนะครับ
1 ทุ่มของวันอะไรครับ
ของวันที่ 5 มีนานะครับ
เป็นวันศุกร์ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้บรรยากาศในซอยมืดเลยนะครับ
ครับ
ดับหมดเลยทุกบ้านเลยนะครับ
ครับ
คราวนี้สุดซอยแล้วนะครับคราวนี้เราไปดูปากซอยนะครับปากซอย
ตอนนี้ไฟดับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ผมเปิดแฟลชช่วยนะครับ ตอนนี้ผมแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
คราวนี้มาอยู่ต้นซอยปากซอยนะครับ
น้องต้องส่งดีนะครับเพราะว่าผมเห็นคางคกเดี๋ยวกลัวเหยียบครับโคตรหลายตัว เลยนะครับคางคก เอาไฟส่องดูครับ
ร้านน้ำก็มืดเหมือนกันนะครับ ร้านโนบิชานะครับ
ทุกซอยมืดมืดเกือบหมดเลย
ขอเกตตัวนี้ครับเกตครับ โอ้ร้านขายหนังสือร้านขายชิ้น ร้านตัดผมก็ดับเลยนะครับ
แต่เรามาดูว่าเซเว่นอีเลฟเว่นจะรอดไหมนะครับ
โอ้ดับทุกที่ทุกจุดเลยนะครับ
แต่เซเว่นก็จะมีไฟเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเซเว่นเขาเก่ง
แต่สาขานี้ปิดเลยนะครับ ปิดล็อกไปเลยครับเซเว่นนี้นะครับ
ทุกร้านดับหมดเลย
โอ้ร้านโรงเฮงไฟดับยังขายอยู่นะครับ โอ้ซอยราม 41 นะครับมืดเลยนะครับ
วัดดำเลยนะครับวัดมืดเลย
แต่ถนนรถก็ยังเยอะอยู่นะครับช่วงนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะครับ คราวนี้ไปเซเว่นสาขา 43 นะครับ
อันนี้เป็นสาขา 41 นะครับต่อไปเราจะไปสาขา 43ครับผมจะไปซื้อนมด้านมิวด้วยนะครับ
นมเปรี้ยวเหรอครับ
ครับผมครับ
แล้วเกตตี้ไม่เข้าสาขานี้อ่ะ หรือว่าเขาปิดไว้ครับ อ๋อปิดเข้าไม่ได้ครับ
แต่สาขานู้นผมไปดูแล้วนะครับไม่ปิดนะครับ สาขานู้นเข้าใจดีนะครับ
บางคนก็บอกว่าได้ข่าวว่าหม้อแปลงระเบิดใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อยู่ไกลมากไม่ได้ยินเลยนะครับ
น่าจะประมาณซอย50 ถึง 60นะครับประมาณนี้
โอ้ไฟดับยังขายอยู่นะครับร้านนี้นะครับ
ก็มันตั้งอยู่
ครับ ฝั่งในมอรามก็ดับเหมือนกันนะครับฝั่งโน้นนะครับ แต่ที่มีแสงไฟนี่คือเป็นแสงไฟที่ก่อสร้างรถไฟใต้ดินนะครับ
ไข่ไทเลนก็ดับ
ดับหมดเลยนะครับ ซื้อนมเปรี้ยวนะครับ ตอนนี้เราถึงปากซอยรามคำแหง 43 แล้วนะครับ ปากซอยมีเซเว่นนะครับ อาเกตตี้ เราเอานมเปรี้ยวครับนมเปรี้ยว
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
นมเปรี้ยวนะครับ โอ้เซเว่น ไฟดับก็ยังขายอยู่นะครับ
แล้วขออนุญาตถ่ายคลิปเลยนะครับ
ไอ้นมเปรี้ยวอยู่ไหนครับ
อันนี้เป็นการถ่ายในเซเว่น
เกตชอบสีอะไรครับ
สีเขียว แล้วก็สีส้มแล้วก็สีม่วง
มีสองอันพอครับ เอาสองชิ้นพอนะครับ เอาขวดใหญ่ครับขวดใหญ่
ก็สีนี้
โอ้ คราวนี้ดูบรรยากาศข้างในนะครับ
เราไม่เคยไปถ่ายเซเว่น เลยนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศครั้งแรกแล้วก็เป็นไฟดับครั้งแรกมันนะครับ บรรยากาศเงียบซึมนะครับ
เอาไปเกตตี้ไปจ่ายได้เลยนะครับ อ่ะจ่ายหน้าเคาน์เตอร์แรกเลยครับ อ๋อเครื่องยังทำงานใช่ไหมครับ
แต่ไฟดับนะครับแต่เครื่องทำงาน
ไม่เป็นไรครับ ครับจ่าย20 บาทนะครับ
สวัสดีค่ะเชิญ
โอ้พนักงานเซเว่น สาขา 43 ครับหน้าตาดีทุกคนเลยนะครับ โอ้ไฟดับก็ยังขายอยู่นะครับ
ขาย24 ชั่วโมงนะครับ
ครับโอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าไฟจะติดตอนไหนนะครับ ถ้าทางงานเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยนะครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วนะครับเซเว่นนะครับไฟดับนะครับ
ตอนนี้ไฟดับ มืดมากเลยนะครับ
ไม่รู้จะติดตอนไหนนะครับ
เปิดสิครับเปิดสิครับ
ตอนนี้ดับประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
โอ้ my god
วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่5 มีนาคม 64นะครับ โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับ
ฝากกดติดตามช่องเจสซี่ฟรีสไตล์และ Seven Thailand ด้วยนะคะ
ครับ